เพิ่มพลังขึ้นไปอีกเออ รู้สึกเป็นยังไงผมตอนผมเอาเท้าวางข้างหลังรู้สึกเป็นไง
รู้สึกร้อนร้อน
ร้อนร้อน ผมเพิ่งเอาเท้าไปแช่น้ำอุ่นมาเมื่อกี้นี้ มันก็เลยมีความร้อนสักนิดนึง
ครับเออ
ผมนั่งเป็นนานแล้วนะมันจะแช่มาอุ่นไม่ทันหรอกนะมันร้อนยังไงเล่าฟัง ตอนนี้ร้อนที่ไหนแล้ว
ร้อนตรงฝ่าเท้าอาจารย์
ฮะ
ร้อนตรงฝ่าเท้าอาจารย์
ร้อนตรงฝ่าเท้าผม รู้สึกยังไง ร่างกายเรารู้สึกไง มันเป็นจุดไหนบ้างมีอาการจุดไหนบ้าง
อืม
ให้มาคนเดียวเหรอ มาคนเดียวเรา
เออผมถามหน่อยไม่ได้พูดถึงอาการหรอก
ผมมาเพิ่งเมื่อวานเพิ่งโทรมา
ไปหาพระมาหาฆราวาสท่านบอกว่าเราโดนอะไร
หนูว่าโดนหลายอย่างมาก
เช่น
โดนเอ่อหุ่นน้ำมันพรายของกิน
อะไรนะ หนึ่งมีอะไรนะ
มีของแขกของเขมร
ของแขกเขมร
มียิน
รวม
ฮะ
มีโดนเรียกโดนยินโดนอะไรก็ไม่รู้อะ
โดนยิน และอะไรอีก
มีมี
น้ำมันพายเหรอ
น้ำมันพรายแล้วก็มีทำ
และอะไรอีก
โชคร้ายขนาด
หุ่น
ฮะ
หุ่นแล้วก็มีแบบตอกตะปู
หุหุ่นตอกตะปู หลายขนาดเลยเข้าใจปะ
หนักเลยด้วย
สิบปีหมดตัวเลย ถ้าไปหาคุณหมอเขาจะพาเราไปจุดไหนรู้ไหม ฮะ
จิตเวช ถูกต้องเลย
เคยไปยัง
เราก็มีหมอหมอบอกเป็นจิตเวช
เขาคิดว่าเราเป็นจิตเวชไหม มีคนคิดว่าอย่างนี้ไหม
หนูอะค่ะหนูยังทำงานได้หนูมีสติ
อ้าวเห็นไหม เอาละ ขับออกดีกว่านะเราโดนหลายขนาดจริงๆ
ปวดตามากอาจารย์
ทำยังไง นอนหงายเลย หัวทางนี้หลังอย่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเท้าวางที่ท้องหน่อย เออเอาเอาอะไรมา คุมพี่เขาไหม หรือไม่ต้อง แต่กางเกงอยู่แล้วนี่ใช่ไหมปลอดภัยนี่ ไม่มีอะไรนี่
ไม่หรอก
นอนลงเลยนอนลงหัววางเลยค่ะวางลงที่พื้นเลยค่ะ
นอนหงายเลย หาอะไรมาคุมไหมหรือไม่ต้อง ฮะโอเคพร้อมนะขออนุญาตเอาเท้าวางที่ท้องหน่อยได้ไหม นะ นี่
ก็โดนของกินด้วยอาจารย์
อืม แตะหัวหน่อยนะ เอาเท้าวางหัวหน่อยได้ไหม ถึงขึ้นก่อนเอาเท้าวางหัวหน่อยได้ไหม
อืมอ่าค่ะ
แตะตรงนี้หน่อยนะโอเค ขับออกเลย
แต่ตอนนี้อาจารย์เหนื่อยไหมอะไรไหมท้อไหมไม่มีรายได้รู้สึกว่า
ไทยหาลำบาก รุ่นรุ่นเก่าแล้วนี่เราเป็นอะไรหลวงปู่ศุข
ทำบุญสักพันก็ได้งูพญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทำวัดไหนก็ได้นะทำด้านนี้ส่งนะ นี่เราช่วยฟรีอยู่แล้วเนาะลองลุกขึ้นดูโล่งไหม
เออค่ะ
ลุกขึ้น
เดินเดิน
ลุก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 
ยังงงอยู่ว่า
งงงงหายแล้วงง ลุกก่อน
คือแบบว่าตอนแรกมันปวดตรงนี้ใช่ไหมมันก็
เออทำนู่นหัน
ปวด
หันไปให้พ่อแม่พี่น้องดูตอนแรกเป็นไงนะ
ตอนแรกก็ปวดหมดนี่เลย
อืมแล้วเป็นไงตอนนี้
ปวดอยู่ประมาณเท่านี้
อืม
ก็อยู่ในนี้แต่ว่าแบบก็หายไปสัก เกินห้าสิบอาจารย์
โล่งไหม อืม ดีขึ้นไหมอ่ะ ถูกใจไหม เออมามามาที่เนี่ยผมทำพิธีใช้เวลาไวไหม แล้วรู้สึกร่างกายเป็นไง เนี่ยหน้าเริ่มใสแล้วนะยังไม่รู้ตัวเนี่ยเอากระจกให้ดูหน่อยดิเอากระจกมาให้ดูหน่อยดิ หน้าใสนะให้หันไปดู ดูหน้าเราก่อนมากับหลังไปหลังมาเนี่ย มันต้องแอบแอบตรงเนี้ยดูตรงเนี้ยแหละ
ไม่ใช่เขาใส่แมส
ดูตรงนี้
อืมเขาใส่แมส
เป็นไงดูหน้าตาเอาถอดออกถอดแมส เป็นไง
แสงมองหาแสง
ดีไหม โล่งไหม
เห็นไหมว่ามันเป็น
ก็ดูหน้าตอนนี้มันใสขึ้นหรือเปล่าล่ะอย่าเพิ่งทำใจเย็น
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงแล้วอ่ะหันหลังก่อนเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์นิดนึง มันดีขึ้นยังไง
ดีขึ้นยังไง
จากเดิมมันเป็นยังอ่ะไม่ต้องพูดจากเดิมแล้วตอนนี้มันดีตรงไหน
ตรงนี้ก็คือ หายปวดหัวเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
และจุดไหนอีกที่ดี
รู้สึกมันคลายๆยังไม่รู้บอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
ดีไหมอ่ะ
เบาเบาขึ้น
ถูกใจไหม
ดี
ช่วย
บอก
ขึ้น
ฟรีไหม
อธิบายไม่ถูก
ช่วยฟรีไหม
ค่ะ
เอออ่ะหันที่หัน อธิบายไม่ถูกคือมันดีหรือไม่ดี
ดีค่ะคือมัน มันเหมือนคลายอะบอกไม่ถูกอะ
มันเหมือนโดนขับออกไปเรื่อยๆ
ใช่มันเหมือน
ของกำลังขับออกไปเรื่อยๆถูกต้องไหม
ใช่มันเหมือนมันมันคลายเหมือนสมมติว่าเหมือนกล้ามเนื้อเกร็งอยู่ใช่ไหมแล้วมันก็แต่มันคลายข้างในอะ
เออ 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 มันคลายไปเรื่อยๆไปทำที่อื่นจะคลายอย่างนี้ไหม
อืมรู้สึกว่ามันคลาย ก็รู้สึกไปทำที่อื่นก็หายค่ะแต่แบบเจ็ดวันมันก็มาใหม่
เออ อ่าแล้วตอนเนี้ยเป็นยังไง ที่อื่นกับที่นี่ไหนดีกว่ากันความรู้สึก
ไม่ไม่เหมือนกันอาจารย์คนละคนละวิธี
คนละวิธี
ต้องรอรอเกินเจ็ดวันค่ะ
ของเขาต้องรอเกินเจ็ดวัน
ไม่ไม่สมมติทำเนี่ยก็จะหายเลยแต่พอหลังเจ็ดวันนะมาอีกแล้ว
เออ เออ
ก็มาใหม่อะไรเงี้ย
อ่ะหันหลังไป สรุป สรุป
ก็ต้องรอดูว่าเจ็ดวันมาใหม่ไหม
ฟังให้ดี สรุปตอนเนี้ยมันดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นค่ะอาจารย์
อ่าถ้าดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้น
ไม่ได้เร็วลงจริงไหม
ครับ
ดีขึ้นดีขึ้น
ใช่ไหม
ดีขึ้นอ่ะ
ดีขึ้นก็คือไม่ได้เร็วลง ดีขึ้นบอกเองว่ามันดีขึ้นถึงกี่เปอร์เซ็นต์
เกินห้าสิบอ่ะ
เกินห้าสิบเกินยังไง
เป็นยังไง ความรู้สึกก็คือ
หัวโล่งยังไง
ก็คือจากที่ปวดหัวมันมันปวดหัวน้อยลงอ่ะจากที่มันเป็นแบบปวดหัวเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยมันก็คลาย
ปวดหัวเป็นก้อนๆเนี่ยเราอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรมันปวดยังไง
เป็นก้อนๆอ่ะเป็นก้อนๆอ่ะมันเป็นก้อนๆเป็นแท่งๆเลยใช่
มันปวดเป็นก้อนๆข้างในหัว แท่งๆในหัว
ใช่เหมือนเหมือนโดนตะปูเจาะอ่ะ
เหมือนโดนตะปูตอกหัว
อ่า
แล้วตอนนี้มันโล่งขึ้น
มันเป็นดุ้นๆอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
เออ ถูกใจไหม
ค่ะอาจารย์
อ่ะโอเคนะ สวดมนต์นั่งสมาธิ
ตอนให้หนูไปทำบุญที่วัดเขา
เออวันไหนก็ได้นะวันค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ ทำไปเรื่อยๆถ้าเกิดมีเงินเยอะก็ทำทีเดียวนะ อ่ะให้โชคดีนะ